วันนี้ผมจะมารีวิวตัว dropper หรือตัวช่วยดูดทินเนอร์จากแบรนด์ Hobbycraft ครับ สวัสดีครับผมนุ ผมเป็น creator ของไทย Collector ครับ วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้าน You Gundam นะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายสีและอุปกรณ์ทำโมเดล ซึ่งมีให้บริการทั้งใน Shopee Lazada แล้วก็ทางเว็บเพจ สำหรับคนที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมลงลิงก์ทั้ง สาม ช่องทางไว้ในคำอธิบายด้านล่างครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำสีโมเดลแล้วก็ใช้ทินเนอร์ที่มันมีความต่างสูตรกันนะครับ การที่เรามีตัวช่วยดึงทินเนอร์หรือว่าตัว dropper เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นพอสมควรเลย เพราะว่าการเททินเนอร์จากภาชนะที่เก็บลงไปผสมกับสีโดยตรงเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยนิยมทำกัน เนื่องจากมันกะยากนะครับ ดังนั้น modeler เนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้วิธีเททินเนอร์ลงไปในสีโดยตรงเท่าไหร่ แต่เราจะเปลี่ยนไปใช้ตัว dropper เพื่อทำการดูดทินเนอร์ขึ้นมา แล้วค่อยๆหยดลงไปเพื่อผสมกับสี สำหรับ modeler สายพู่กันเนี่ยการใช้ dropper เป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง เพราะว่าสีทำโมเดลต่างๆเนี่ยมันมีความเหลว แล้วก็ความข้นไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นการที่เราควบคุมปริมาณทินเนอร์ที่จะใส่ลงไปผสมได้เนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัวนี้เป็นตัวดึงเซรั่มนะครับที่ใช้บำรุงผมของผู้หญิง อันนี้ผมไปขอน้องสาวมาหลังจากที่เขาใช้หมดแล้ว ก็สามารถที่จะใช้ดึงน้ำขึ้นมาจากแก้ว หรือขวดที่เก็บน้ำแล้วก็มาหยดในจานสีได้ดีนะครับ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่น พวกที่ให้นมกระรอกอะไรพวกนี้ครับ <laughs> เห็นหน้าตาอย่างนี้จริงๆใช้ดีนะครับสำหรับคนที่ใช้สีสูตรน้ำแค่อย่างเดียว แต่สำหรับคนที่ต้องการความแม่นยำในการผสมที่มากขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้เป็น dropper ตัวแบบที่ modeler เขาใช้กันดีกว่า อย่างเช่นของ Hobbycraft เนี่ยก็ตัว dropper นี่นะครับก็จะเป็นตัวพลาสติก ซึ่งความแตกต่างก็คือ หนึ่ง เจ้าตัว dropper ที่ใช้ในงานโมเดลแบบนี้มันจะมีตัวปริมาตรวัดอยู่ ซึ่งสามารถทำให้เรากะปริมาณการดึงทินเนอร์ขึ้นมาจากภาชนะนะครับ แล้วก็หยดใส่จานสีเนี่ยได้แม่นยำขึ้น ข้อ สอง จุดที่แตกต่างจาก dropper ที่ modeler บ้านๆอย่างผมใช้นะครับ ก็คือกำลังในการดูดทินเนอร์ขึ้นมาเนี่ยมันสูงกว่า เพราะว่าด้วยรูปทรงของมันนะครับออกแบบมาสำหรับทำงานแบบนี้โดยเฉพาะ หรือพูดง่ายๆก็คือไอ้พวกตัวที่มันดูดเซรั่มหรือว่า dropper ที่ใช้ให้นมกระรอกเนี่ย พวกนี้มันออกแบบมาให้กำลังดูดนะครับมันไม่สูง ดังนั้นเวลามันดึงทินเนอร์ขึ้นมาจากภาชนะเก็บเนี่ยมันดึงได้แค่ครั้งละนิดเดียว แล้วเวลามันหยดลงมาเนี่ยบางครั้งหยดมันใหญ่ ดังนั้นพวก dropper ที่ออกแบบมาสำหรับทำงานโมเดลเนี่ยก็จะสามารถดึงทินเนอร์ขึ้นไปกักไว้ได้ในปริมาณมากกว่า ซึ่งว่ากันตามตรงผลมันก็ไม่ได้มีมากนะครับ แต่ว่าข้อดีจริงๆคือมันทำให้เราไม่หงุดหงิด เพราะบางครั้งไอ้พวก dropper ที่กำลังดูดมันต่ำเนี่ยครับ บางครั้งมันก็ต้องแบบตะแคงขวดแล้วถึงจะดูดได้อะไรประมาณนี้ครับ บางทีมันก็น่ารำคาญเหมือนกัน ข้อที่สามนะครับ ตัว dropper ที่ทำมาสำหรับงานโมเดลเนี่ย พวกนี้โดยมากมันมีความเพียว เพราะว่ามันจะสามารถสอดลงไปในภาชนะเก็บทินเนอร์รูปแบบต่างๆได้ แล้วก็ดูดขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้โดยสะดวก ดังนั้นพวก dropper พวกนี้ครับด้วยรูปทรงของมันเนี่ยจะทำให้เราใช้งานมันได้ง่ายกว่า ทีนี้ถ้าเราลองมาดูในแพ็กเกจเลยเราจะเห็นว่าแพ็กเกจมีมาให้หลายอันมากๆนะครับ เมื่อเฉลี่ยต่อราคาแล้วเนี่ยก็จะตกอันนึงแค่ เจ็ดแปด บาทอะไรประมาณนั้น ดังนั้นผมว่าน่าจะถูกมากกว่า Buy Me Art Knife ยี่ห้อดีๆซะอีก ซึ่งอันที่จริงสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อน dropper เนี่ยเป็นของที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ เพราะว่าพอใช้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ดูดเพียงแค่แอลกอฮอล์หรือน้ำเปล่า ตัว dropper ที่เป็นพลาสติกเนี่ยก็จะมีการเสื่อมสลายไปตามสภาพกาลเวลานั่นแหละ ดังนั้น dropper ก็เลยมีมาหลายตัวนะครับ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ใช้ทินเนอร์หลายๆสูตรเนี่ย dropper นะครับก็อาจจำเป็นจะต้องมีหลายๆตัว เพื่อใช้ในการดึงทินเนอร์สูตรที่แตกต่างกัน เพราะปกติแล้วเราจะไม่ใช้ dropper ปนกันนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านสปอนเซอร์ของเราก็คือร้าน You Gundam นะครับ มีบริการทั้งใน Shopee Lazada แล้วก็ทางหน้าเว็บเพจ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างให้ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ไปพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ